ต้นคิดยังไงกับอินฟูที่พูดถึงเรื่องการเช่าบ้านดีกว่าซื้อครับ
มุมมองของผมเนี่ยผมเห็นด้วยแค่บางอย่างนะเช่าบ้านเนี่ยมันไม่มีวันที่เราจะได้เป็นเจ้าของบ้าน ถึงแม้ว่าอินฟูชื่อดังทั้งหลายจะมาพูดว่าย้ายไปได้เปลี่ยนถิ่นฐานก็ย้ายได้เช่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่สุดท้ายคุณก็จะไม่มีอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันในชีวิต ที่เขาคิดจะซื้อบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาซื้อเพื่อที่อยู่อาศัย บ้านหลังแรกในชีวิต หลักการของมนุษย์เรามันก็มีเพียงแค่ว่าการซื้อบ้านหนึ่งครั้งทำไมต้องมีธนาคารเพราะธนาคารเอาสิ่งเหล่านี้มา support ในเรื่องของความรู้สึกของคนที่เขามีรายได้น้อย เขาไม่ได้มีศักยภาพในการหาเงิน ในการเก็บเงินเป็นหลักล้านเพื่อไปซื้อบ้าน ระหว่างทางของการเก็บเงินหลักล้านเพื่อจะไปซื้อบ้านเนี่ย เคยสังเกต ความรู้สึกของคนยื่นกู้ซื้อบ้านอะถ้าเป็นคุณเต้คุณเต้รู้สึกไงกับคลิป
ตอนนี้ผมก็เช่าบ้านอยู่นะครับ
ครับ
คือเราเช่าบ้านอยู่เราก็มีความฝันว่าเราอยากจะ
ครับ
ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง อยากจะสร้าง
ครับ
ทรัพย์สินไว้ อยากจะสร้างไว้ตอนที่เรายังมีแรงทำงานหาเงินนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็เนี่ยครับก็คือถ้าเราอายุมากขึ้น เกิดไปอยากได้ตอนอายุ สี่สิบห้าสิบไปคิดได้ ผมว่ามันไม่ทันแล้วนะครับ
อืม
ในตอนนั้นตอนที่
คิดว่ามีโอกาสจะเก็บเงินเป็นหลักล้านไปซื้อเหมือนที่อินฟูพูดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ศักยภาพของมนุษย์เราเนี่ย มันไม่เท่ากัน ไม่งั้นคนไทยได้น้อยปานกลางรายได้สูง ถ้าคนเรามันมีแต่คนรายได้สูง มันก็ไม่มีคนรากหญ้าเพราะฉะนั้นในหลักของความเป็นจริงแล้วมันต้องดูถึงความเหมาะสมของการซื้อในแต่ละครั้งว่ามันเกินตัวเราไหมมันมันเหมาะสมไหมธนาคารคือแหล่ง support ให้กับคนที่ไม่มีโอกาสมีบ้านด้วยเงินสด ให้เขากู้ซื้อบ้านในราคาดอกเบี้ยถูก ดอกเบี้ยปีละสามถึงห้าบาทเนี่ย
พยายามตรงนี้มาหลายปีแล้วครับ
ครับ
มันเจอปัญหาต่างๆที่เรา
อืม
ที่เราแบบว่า กู้ไม่ได้สักทีอะครับ
ครับ
อย่างเช่นเราเจอ ที่ผ่านมาครับดูปัญหาเศรษฐกิจเอ่ยเจอโควิดเอ่ยเจออะไรต่างๆนานาที่ทำให้เราต้องเกิดหนี้เสียเกิด
อืม ครับ อืมประมาณ
แล้วก็ใช่ครับกว่าจะแก้หนี้ได้กว่าจะอะไรได้ที่
อืม
ที่ให้เรามีเครดิตตรงนี้ในการยื่นกู้
อืม
ใช่ครับมัน ผมว่าพอตอนนี้พี่ต้นดูเอกสารหมดแล้วบอกว่าอ่ะมีโอกาสกู้ได้
อืม
ดีใจมากครับ
ใช่เหมือนคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เขาฝันใหญ่เขาอยากมีบ้านแต่เขาไม่มีเงินล้านถ้าเขาจะมานั่งรอเก็บไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านได้ก็ขอบคุณคุณเต้มากครับวันนี้เป็นประโยชน์ให้กับสังคมเดี๋ยวผมตัดต่อให้
ครับพี่ คุณเช่นกันครับพี่